เมื่อโซ่ตรวนสุดท้ายแตกสลาย น้ำแข็งที่รัดร่างของคิมมินจูละลายลงอย่างสิ้นเชิง แต่ในขณะนั้นดวงตาของเขาไร้ซึ่งแสงแห่งดวงดาว กลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เพราะเขาต้องมองดูผู้หญิงที่เขารัก ถูกกองทัพโบฟูรุมกัดกินอย่างดุเดือด กลายเป็นเศษซากที่ลอยละล่องในหิมะ คิมมินจูจ้องมองซากของมงกุฎศักดิ์สิทธิ์ น้ำตาแห่งความสิ้นหวังไหลริน เขาอยากตะโกนระบายความโกรธในใจ แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาแม้แต่น้อย เขาเก็บเสื้อผ้าที่ฉีกขาดขึ้นมากอดร้องไห้ นักรบน้ำแข็งมองภาพนี้ ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล วินาทีถัดมา คิมมินจูปลดปล่อยเสียงคำรามที่ฉีกกระชากหัวใจ ดวงตาเต็มไปด้วยเส้นเลือดสีแดงฉาน เขาเริ่มเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง เขาเพียงต้องการปกป้องคนที่เขารัก แต่หากเพื่อนต้องตายอย่างน่าสังเวช เขาเองที่ผลักพวกเขาลงสู่หุบเหว เขาคำรามด้วยความสิ้นหวัง เขาหวังเพียงว่านี่เป็นแค่ฝันร้าย จะมีเรื่องโศกนาฏกรรมมากมายขนาดนี้ เกิดขึ้นกับคนเพียงคนเดียวได้อย่างไร แต่ไม่นานคิมมินจูก็ยอมรับความจริง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา ทุกเหตุการณ์ล้วนเป็นเรื่องจริง ตอนนี้ใจของเขาร้อนรุ่ม ราวกับลาวาที่พร้อมจะปะทุทุกเมื่อ ชายชราผู้เป็นนักรบน้ำแข็งไม่อยากเล่นกับเด็กหนุ่มนี้อีกต่อไป เขารวบรวมพลังเวททั้งหมดไว้ที่ฝ่ามือ เมื่อนักรบน้ำแข็งสะบัดนิ้วลัดด้วยการขยับนิ้ว กองทัพโครงกระดูกไร้วิญญาณพุ่งเข้าใส่คิมมินจู แต่คิมยืนนิ่งราวกับไร้วิญญาณ ดวงตาว่างเปล่ามองทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในไม่ช้า กองทัพโครงกระดูกก็มาถึงตัวคิมมินจู เริ่มกัดกินร่างกายของเขา ฉีกแขนของเขา เคี้ยวร่างเขาเหมือนเป็นอาหาร แม้แต่ดาบถอยคลื่นที่อยู่ข้างๆ ก็ถูกกัดจนส่งเสียงดังก้อง เมื่อชิ้นเนื้อสุดท้ายบนร่างของคิมมินจูถูกกัดกิน จนหมดสิ้น เขากลับเผยรอยยิ้มอันละเอียดอ่อน ความไม่เต็มใจและความคับข้องใจ กลายเป็นพลังอันมหาศาลหล่อเลี้ยงร่างกายเขา เขาค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุด จากนั้นเขาตะโกนสู่ท้องฟ้า จงฟังคำสั่งของข้า ในขณะนั้นดาบถอยคลื่น ที่ถูกโครงกระดูกกัดจนแตกสลาย ส่งเสียงดังก้องบนพื้น เป็นบางครั้งปล่อยเสียงเหมือนลมพัด วินาทีถัดมา ดาบถอยคลื่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายคิมมินจู ซ่อมแซมร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง เมื่อคิมมินจูและดาบถอยคลื่นหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ ราชันมารคนใหม่ถือกำเนิดขึ้น โครงกระดูกที่เคยรายล้อมรอบตัวเขาจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน เพียงเขาสะบัดมือก็แตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ชายชราตกตะลึงกับภาพที่เห็น กองทัพโครงกระดูกของเขา ถูกทำลายในชั่วพริบตา มังกรดำเห็นดังนั้นรีบหันหัว พุ่งตรงไปยังคิมมินจูอย่างรวดเร็ว มันอ้าปากอันแดงฉาน หวังจะกลืนกินคิมมินจูลงท้อง แต่คิมกลับไม่หวาดกลัว กลับเผยรอยยิ้มอันเยือกเย็น จากนั้นเขายกมือซ้ายขึ้น กรีดไปที่มังกรอย่างแผ่วเบา ร่างของมังกร ถูกพลังอันน่าสะพรึงลึกแทงทะลุ ขาดออกเป็นสองท่อน กลายเป็นแสงสีขาวจางหายไปในอากาศ ชายชราตกตะลึงจนตาโต เป็นไปไม่ได้ นี่คือพลังที่ไม่ควรมีในโลกนี้ ในวินาทีที่นักรบเอาชนะราชันมาร เขาจะต้องหยุดการเติบโตตามกฎ ตัวเขาเองกลายเป็นราชันมาร จึงสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้ หรือว่าเจ้าหมอนี่เหมือนกับเขา เลือกที่จะละทิ้งการเป็นนักรบ และกลายเป็นราชันมาร คิมค่อยๆลุกขึ้นยืน เผยรอยยิ้มอันน่าสะพรึงกลัว อย่ากลัวไปเลย นี่คือการต่อสู้ระหว่างราชันมารทั้งสอง ของเราเท่านั้น ชายชราไม่อยากเห็นโลกอันสงบสุขนี้ พังทลายเขาจึงรวบรวมพลังเวททั้งหมด ไว้ที่ฝ่ามือของเขา พร้อมกับเสียงคำรามของชายชรา สายน้ำแข็งนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่คิมมินจู คิมเห็นดังนั้นสะบัดมือซ้าย ตัดสายน้ำแข็งทุกเส้นให้ขาดสะบั้น ชายชราเห็นดังนั้น รีบเปิดการโจมตีครั้งที่สองทันที คิมจ้องมองทุกการเคลื่อนไหวของชายชราด้วยสมาธิ เมื่อเขากำลังจะโต้กลับ ไม่คาดคิดว่าชายชราจะเปลี่ยนแผนกระทันหัน โยนหอกยาวในมือออกไป คิมตั้งตัวไม่ทัน ถูกหอกแทงทะลุหน้าอก พลังเวทในร่างกายลดลงอย่างรวดเร็ว จนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ชายชราเห็นโอกาสรีบพุ่งมาข้างหน้าเขา ยกขวานยักษ์ขึ้น เมื่อเขากำลังจะโจมตีคิมมินจูครั้งสุดท้าย ร่างของเขากลับถูกแช่แข็งกระทันหัน ไม่สามารถขยับได้แม้แต่น้อย ที่แท้ ในวินาทีที่คิมถูกหอกแทงทะลุร่าง เขาคาดการณ์ว่าชายชราจะพุ่งเข้ามา เพื่อโจมตีครั้งสุดท้าย จึงวางกับดักน้ำแข็งไว้รอบตัวล่วงหน้า รอให้ชายชราติดกับ จากนั้นคิมมินจูใช้พลังสุดท้าย ปลดปล่อยท่าไม้ตายของราชันมารแยกวิญญาณ ฟันร่างของชายชราออกเป็นสองท่อนจนสิ้นชีพ ส่วนคิมเองก็หมดแรง ล้มลงในกองหิมะ แต่เขากลับยิ้มออกมา เพราะกำจัดนักรบน้ำแข็งที่น่ารำคาญได้สำเร็จ เขาจะสามารถทำลายโลกต่อไปได้ แต่ในขณะนั้นชายลึกลับคนหนึ่งกำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่งหน้าจอ เพราะเขารอวันนี้มานานถึงแสนปี ฆ่าตัวตายถึง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ครั้งเพื่อวันนี้ และเขาคือผู้ที่ทำให้คิมมินจูตกต่ำ กลายเป็นราชันมารนั่นคือวีรบุรุษลีซองจุน ในตอนที่เขาเลือกทักษะ เขาเทิดทูนอาชีพนักบวชผู้เยียวยา เพราะนักบวชมีพลังในการฟื้นฟูไม่จำกัด ระบบจึงแนะนำทักษะพลังเวลา ให้เขาตามความชอบ ด้วยพลังนี้ เมื่อตายเขาจะสามารถวนลูปได้ไม่จำกัด ร่างกายจะคงอยู่ตลอดไป วิญญาณจะเป็นอมตะ แต่ทักษะนี้มีข้อบกพร่องร้ายแรง นั่นคือห้ามถูกราชันมารฆ่า หากถูกราชันมารฆ่า ทักษะนี้จะสูญสลาย หมายความว่าเขาจะตายจริงๆ หากถูกราชันมารฆ่า ในตอนแรกเขาคิดเพียงอยากเอาชนะราชันมารและกลับบ้านให้เร็วที่สุด จึงไม่ได้คิดอะไรมาก และเลือกทักษะนี้ แต่เขาไม่รู้เลย ว่าทักษะนี้จะนำพาความทุกข์ทรมานมาให้เขาในอนาคต หลังจากเอาชนะราชันมารและกลับบ้าน เขาและนักรบคนอื่นๆ กลายเป็นวีรบุรุษในใจของทุกคน ผู้คนถึงขั้นสร้างรูปปั้น เพื่อขอบคุณเหล่าวีรบุรุษ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความทรงจำเกี่ยวกับวีรบุรุษค่อยๆจางหาย และเช่นนั้น ลีซองจุนกลับไปใช้ชีวิตปกติ คิมมินจูและแฟนสาวที่เขารัก เข้าพิธีแต่งงาน ท่ามกลางสายตาของทุกคน ส่วนลีซองจุนก็พบรักแท้ ทั้งสองจับมือกันอย่างหวานชื่น หนึ่งปีต่อมา ลีซองจุนมีลูกสาวคนแรกในชีวิต เขามองลูกสาวด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ห้าสิบปีผ่านไปในพริบตา เขานอนป่วยหนักบนเตียง ฟังเสียงเครื่องจักร นับถอยหลังชีวิตของเขา ภรรยาจับมือเขา กล่าวคำสาบานอันเป็นนิรันดร์ที่รัก ฉันรักคุณ ถ้าความรักนี้ต้องมีกำหนดเวลา ฉันหวังว่ามันจะเป็นหนึ่งหมื่นปี ลีซองจุนพยักหน้าเบาๆ บอกว่าชาตินี้ได้อยู่กับเธอ คือความสุขสูงสุดของเขา หวังว่าชาติหน้าจะได้พบกันอีก พูดจบเขาค่อยๆหลับตาลง ใบหน้าภรรยาค่อยๆเลือนลาง เขาคิดว่านี่คงเป็นจุดจบของชีวิต แต่เมื่อลืมตาอีกครั้ง เขากลับพบว่าตัวเองเกิดใหม่ และย้อนกลับไปในวันที่เขาเอาชนะราชันมาร และออกจากโลกนั้น เขามองผู้คนที่เดินไปมาบนถนน มองมือของตัวเองด้วยความไม่อยากเชื่อ มือที่เคยเต็มไปด้วยริ้วรอย กลับเรียบเนียน ราวกับเด็กหนุ่ม เขารีบหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋า ดูวันที่บนหน้าจอ พบว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาหายใจหอบด้วยความตื่นตระหนก เผยสีหน้าแห่งความสิ้นหวัง ในตอนแรก ลีซองจุนสงสัยว่าเขาอาจตายเพราะอุบัติเหตุทางการแพทย์ หรือป่วยด้วยโรคบางอย่าง จึงทำให้เขาตาย ดังนั้น เขาตัดสินใจใช้ชีวิตที่สองอย่างรอบคอบ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ เขากำจัดทุกปัจจัย ที่อาจทำให้เขาเสียชีวิตโดยไม่คาดคิด แต่เมื่อเขาตายด้วยวัยชราอีกครั้ง เขากลับเกิดใหม่ ลีซองจุนไม่ยอมเชื่อ ยังคงหวังด้วยความโชคดี ว่าบางทีเขาอาจเกิดใหม่เพราะยังมีสิ่งที่ต้องทำ จึงทำให้เขาเกิดใหม่ สามเดือนต่อมา ในกลุ่มนักรบ จะเกิดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อนของเขาเสียชีวิตในสงครามนั้น อย่างน่าเศร้า เขาจึงตัดสินใจช่วยชีวิตเหล่านักรบ ด้วยความพยายามของลีซองจุน เขาสามารถเปลี่ยนชะตากรรม ของเหล่านักรบที่ตายอย่างน่าสังเวช ช่วยชีวิตพวกเขาทั้งหมด จากนั้นเขากลับบ้าน เตรียมตัวรับความตาย แต่เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เขากลับมาอยู่ในวันที่เอาชนะราชันมาร ไม่ว่าจะเป็นการตายโดยอุบัติเหตุหรือความปรารถนาที่ยังไม่สมหวัง เขาพยายามแก้ไขทุกอย่าง แต่พบว่ามันไม่ใช่สาเหตุของการเกิดใหม่ เพียงเพราะเขาตายด้วยวัยชรา เมื่อรู้ความจริงเขาเกือบพังทลาย ทันใดนั้นเขานึกอะไรบางอย่างได้ รีบเปิดแผงสถานะเพื่อตรวจสอบ เมื่อเห็นตัวเลขบนแผง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เพราะบนแผงเขียนว่าเขาสามารถย้อน ทุกการตายได้ ลีซองจุนพังทลาย ตะโกนด่าท้องฟ้าด้วยความโกรธ ผู้คนที่เดินผ่านได้ยินเสียงตะโกน หันมามองเขาด้วยความแปลกใจ คิดว่าเขาเป็นบ้า และโทรแจ้งตำรวจหนึ่งร้อยสิบ ตำรวจถามว่าเขามีปัญหาในชีวิตหรือไม่ ลีซองจุนส่ายหัวบอกว่าเขาไม่เป็นอะไร แต่ในใจเขาพังทลายไปแล้ว จากนั้นเขามองไปที่ปืนพกที่เอวของตำรวจ วินาทีถัดมาเขาคว้าปืนจากกระเป๋าคาดเอว จ่อที่ลำคอของตัวเอง และเหนี่ยวไกอย่างแผ่วเบา เมื่อเขากลับมาเกิดใหม่ ใจของเขาสงบอย่างน่าประหลาด เขามองท้องฟ้าสีคราม และถอนหายใจยาว